ค่านิยมเรื่องเพศในสังคมไทยและพหุวัฒนธรรม
ค่านิยมเรื่องเพศคืออะไรนะ
ค่านิยมในเรื่องเพศคือ สิ่งที่บุคคลหรือสังคมยึดถือเป็นเครื่องช่วยตัดสินใจ และกำหนดพฤติกรรมทางเพศของเพศชาย เพศหญิง และผู้มีความหลากหลายทางเพศ ค่านิยมทางเพศของบุคคล เกิดจากการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่ หรือผู้ปกครองในครอบครัว การศึกษา ประสบการณ์ การสื่อสาร และถ่ายทอดทางสังคม ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมของกลุ่มคนหรือสังคม ค่านิยมในเรื่องเพศในปัจจุบัน เพศชาย เพศหญิง และบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศมีสิทธิและศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน ตามหลักสิทธิมนุษยชน ในอดีตสังคมไทยจะให้ความสำคัญกับเพศชายมากกว่าเพศหญิง เพราะบทบาทในการประกอบอาชีพเพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวนั้นส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของเพศชาย เพศหญิงมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในบ้านและเลี้ยงดูบุตร
ตัวอย่างเหตุการณ์
เอาทุกคนเอา เอานี่น้องเพลงน้องเพลง เอาน้ำก็ตีกันลูกน้ำก็น้ำก็ตีกันเอา โอ้ยอย่าตีกันลูกอย่าตีกันว่าไงเนี่ย
ชีวิตวุ่นวายเหลือเกินรีบกลับบ้านมานะคะ
จ้า
แต่ค่านิยมในเรื่องเพศอาจแตกต่างกันไปตามสภาพสังคม ประเพณีและวัฒนธรรม
ค่านิยมในเรื่องเพศที่เหมาะสมกับสังคมไทยมีอะไรบ้าง ไปดู
หนึ่ง ความเป็นสุภาพชน
ไอ้ทำหัวไก่ไอ้เพื่อนไม่คบ เพราะเป็นงี้ไง
ไม่ตัดสินหรือให้คุณค่าของบุคคลจากภาพลักษณ์ภายนอกเท่านั้น ควรพิจารณาจากนิสัย ความประพฤติ ความรู้ และความสามารถ นะคะ นะคะ
เฮ้ยมึงเป็นเกย์ไม่ใช่เหรอมึงโชว์ตอกดิ
ตื่นมาดิ
ไม่บังคับบุคคลให้เปิดเผยตัวตนทางเพศนะจ๊ะ
ยอมรับและเคารพในสิทธิทางเพศของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย หรือ ผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะ
เฮ้ยเพื่อนเป็นเกย์ใช่ไหมวะไม่เป็นไรนะ เข้าใจเข้าใจ
เออหันตูดมาดิ สองความเท่าเทียมระหว่างเพศ
สาม การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยและรับผิดชอบ
ควรเกิดจากความรักความเข้าใจความยินยอม ของทั้งสองฝ่าย และความความพร้อมของทั้งสองฝ่ายซึ่งถ้าหากการมีเพศสัมพันธ์ต้องคิดไตร่ตรองให้ดี ทำให้รอบคอบ และมีความรับผิดชอบ ไอ้เหี้ย เราไม่เหมาะกับบทนี้ว่ะ มีความรับผิดชอบต่อ ต่อการทำตนเอง เพื่อให้เกิดความปลอดภัย โดยไม่ทำร้าย โดยไม่ทำร้ายตนเองและผู้อื่น ไม่ทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการท้องไม่พร้อม
สี่ การมีเพศสัมพันธ์ต้องเกิดจากความสมัครใจ
วัยรุ่นส่วนใหญ่มักใช้อารมณ์และความรู้สึกในการตัดสินใจ เมื่อมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกันตามลำพังในบรรยากาศที่เอื้อต่อการมีเพศสัมพันธ์ ความรักเป็นอารมณ์ที่ทำให้มีความสุข อยากอยู่ใกล้ชิด อยากพูดคุย ส่วนความใคร่เป็นอารมณ์และความต้องการทางเพศ
ห้า สร้างคุณค่าความดีงามในจิตใจ ความดีงามในจิตใจเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเพราะเป็นสิ่งที่บุคคลทั่วไปในสังคมยอมรับ วัยรุ่นในฐานะที่กำลังพัฒนาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพในอนาคต ควรหาโอกาสเรียนรู้และฝึกอบรมตนเองทางด้านจิตใจ
หนึ่ง การปรับเปลี่ยนมุมมอง
สอง มีทักษะการรับรู้เท่าทันสื่อ
สาม การเคารพตนเองและการเคารพผู้อื่น และความหลากหลาย
สี่ รู้จักปกป้องสิทธิของตนเองตามกฎหมาย
การมีเพศสัมพันธ์ที่ดี เราควรจะป้องกันด้วยการใส่ถุงยางอนามัย โดยเราสามารถมารับถุงยางฟรีได้ที่อนามัยหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ โดยใช้แค่บัตรประชาชนหนึ่งใบเท่านั้นค่ะ